รอพ่อก่อนลูก
Was?
รอป๊าป๊าก่อนรอพ่อด้วย
Vorbild! Ich habe ein Das ist immer noch, Papa. Papa, einkaufen ist ganz schön schön.
Ja.
Mama,
Ja.
da ist das.
Komm da, da rein.
Langsam, langsam, langsam.
Kinder, Papa, ja.
Einkaufskorb. Einkaufskorb. Das heißt, wir müssen jetzt den Korb nehmen wahrscheinlich. Naja.
Komm her.
Wir gehen hier lang.
Gehst du mit der Mama? Weil dann kann ich hier alleine gehen.
จ้าก็ไปกับแม่ป่ะ ต้องขึ้นมากับแม่แล้วลูก โอ้โห เจออะไร เจออะไร เอาอะไรเข้าไป
Mama.
Was ist das? Ah, Gel. Äh, rein, äh, Hygiene, oder?
Das kommt schon, aber das war auch noch ganz.
เป๋าจุนิกหนูไม่ต้องใช้ลูกมานี่
Doch, das war auch noch.
นี่เข้ามานี่มามานี่อันนี้ที่น้องต้องใช้มาทางนี้ลูกมาทาง
Nein, nicht so.
เฮ้ย ไม่เอา
Ah. Mama, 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 Mama.
โอ้ย
Entschuldigung, Mama.
นี่ก็เสียแต่อันนี้มุมน้ำหอม แม่ต้องดูว่าแม่อยากได้น้ำหอม
Das brauche ich.
น้ำหอมลดราคามีไหม โอ้ยไม่ต้องเอา
Das brauche
ดูน้ำหอมให้พ่อลูก เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่จะอุ้ยเดี๋ยวมันแตกลูกเฮ้ย
ich.
อุ้ย das ist nicht das ist zum Test das geht nicht วุ่นวายจริงๆวะ
Mama, das.
อ๋อน่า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 อยากตอนบน Wo bist du ไม่ได้ซื้อของอะหาลูกอยู่เนี่ย อ่ะ เป๋าการอีกเลย มัน
Was dann? Was los?
รอด้วยลูก รอป้าป๋าด้วยรอพ่อด้วย กลับแล้วไม่ได้อะไรเลยต้องวุ่นวุ่นวาย เข้าไปดูร้านนี้ก็ไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้เข้าเลเวอร์เลย ไปแค่มื้อละดูบุรี
Jetzt langsam nicht aufhören, dann
ระวังรถนะลูก คำเกนมีตลาดนัดด้วยแต่มีนัดแค่นิดเดียวเองอะ
Kannst du nächste Woche mal hinfahren, von mir aus.
Donut haben, Mama.
ฟอนดูโดนัททำ
Mhm.
อ้าวโหต้นบุญ ต้นบุญแม่อยู่ไหนวะ
Da bin ich.
โอ้เบสดู ต้นบุญหายไปแล้ว ต้นบุญเอ้ย ต้นบุญอยู่ไหนอะ จ้า
Die.
โอ้โอ้ อิสปอต จ้าเฮ้ เฮ้ ต้นบุญแม่หายไปไหนวะ ต้นบุญเอ้ย อ่ะจ้า
Die.
ต้นบุญอิสปอต
Viel Spaß noch.
สวัสดีค่ะ วันนี้โอ๊คก็จะมาทำคลิป เอ่อ ของไปช้อปปิ้งมา จริงๆอ่ะโออะเอ่อ โอคุยกับพ่อต้นบุญว่าจะพาไปซื้อของขวัญเดี๋ยวเขาวันเกิดใช่ไหมวันที่สิบ เดือนที่สิบเดือนเนี้ยโอก็เลยบอกว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวพา พาไปเลือกของขวัญแต่มันร้านทุกร้านในเยอรมันอ่ะมันปิดหมดมีแค่ร้านกับข้าวแล้วก็ร้าน เอ่อ Drogerie แล้วก็ร้านขายยาเพราะว่ามันยังล็อกดาวน์อยู่เนาะ แต่เนี้ย ที่ร้านเยอรมันที่ร้าน Drogerie อ่ะมันจะมีแบบพวกเป็นของเล่นเป็นเลโก้เป็นอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็มีเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่โอก็เลยบอกว่าอ่ะเขาอายุสี่สิบห้าใช่ไหมโอก็อยากจะอยากให้อะไร อยากให้อยากจะให้อะไรมั่งอะไรเงี้ย โอก็เลยบอกว่าวันนี้เราไปซื้อซื้อของขวัญกันแล้วเขาก็แต่งบอะก็ไม่ได้ให้เยอะ <laughs> ไม่ได้ให้เยอะ ไม่ได้ให้เยอะอะไรแบบว่าก็อยากอยากได้แบบอยากได้ก็ไปดูอะไรเงี้ยถ้าไม่เขาบอกเอองั้นก็ไปดูดูก่อนถ้าไม่ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เอาอ่ะผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็ไปเพราะโออยากไปซื้อ โอไปตามหาของบางอย่างที่โออยากได้ด้วย แล้วต้นบุญก็ไปด้วยวุ่นวายนะดูวุ่นวายมากบันเทิงละเริงมาก <laughs> บันเทิงละเริงดีมากเลย อ่า ต้นบุญก็ไปต้นบุญก็เอารถเข็นเข้าไปคันหนึ่งพ่อต้นบุญก็รถเข็นเข้าไปคันหนึ่งแต่โอก็ตะกร้านะตะกร้าไปเราไปร้านเอ่อ โรสมัน ถ้าคนอยู่เยอรมันก็จะรู้นะมันก็จะมีพวกของเล่นเด็กๆของใช้ของใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย พอต้นบุญก็ไปไปแล้วต้นบุญไปถึงต้นบุญก็หยิบใส่ต้นบุญรถเข็นต้นบุญรถคันเล็กๆรถเข็นนะนะ ต้นบุญก็หยิบอันนี้มาเลย หยิบหยิบหยิบอะไรก็หยิบใส่มาหมดเลยโอ้ต้องหยิบออกหยิบออก <laughs> แล้วก็ไม่ได้ดูเลยนะโอ้แค่ไปตามหาของที่อยากได้แล้วก็เอามา แล้วต้นบุญก็ได้เนี้ยมามันเป็นเจลล้างมือ มันคงเป็นสีแต่ขวดน่ารักเงี้ยต้นบุญก็หยิบใส่มาหยิบตอนแรกหยิบมาเยอะเลยนะสามสี่ขวดอะไรก็หยิบใส่ตะกร้ามาไอ้ใส่รถเข็นมาโอ้ก็เลยหยิบออกก็เอามาแค่อันเดียวบอกเอาอันเดียวพอถ้าไม่งั้นแม่จะเอาคืนหมดเลยนะเอาแค่อันเดียวแล้วบอกแกก็ยอมได้อันอันเดียว แล้วเขาก็ไปหยิบ <laughs> เอาครีมไอ้นี่เอ่อ เอ่อครีมมันเป็นชอมอะเนาะที่มันเป็นฟองฟองอาบน้ำอะใส่อ่างอะค่ะใส่อ่างอาบน้ำอันนี้นะ มันเป็นของเด็กนั่นแหละ Schaumbad นะใส่ใส่ในอ่างอาบน้ำเขาก็ไปหยิบมาสองถุง สองถุง แล้วเขาก็ไปหยิบได้อะไรอีก ได้ไอ้นี่มาโอ้ไม่รู้ไงโอ้ไม่รู้ว่าตอนที่วุ่นวายต้นบุญวุ่นวายมากถ้าไม่งั้นโอ้ก็หยิบออกโอ้ไม่ได้อยากได้โอ้ใช้โอ้ไม่ใช้ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรด้วยโอ้ใช้ไม่เป็นด้วย <laughs> อย่างมากก็แค่ปัดไมคาร่าติดนี่ก็ไม่ติดหรอกขนตา เอ่อต้นบุญอะเอาใส่รถเข็นเข้ามาแล้วโอ้บอกว่าโอ้บอกว่าต้นบุญว่าโอ้พาต้นบุญออกไปแล้วไม่ไหวมันวุ่นวายมากพอพอต้นบุญก็เลือกของได้ของเขาได้เรียบร้อยแล้วโอ้ก็ตามหาของที่โอ้อยากได้จนเจอแล้ว โอ้บอกว่าโอ้ออกไปก่อนนะแล้วเธอจ่ายจ่ายตังค์จริงๆโอ้ว่าจะเป็นคนจ่ายให้เพราะว่าโอ้จะซื้อของขวัญให้เขาใช่ไหม สรุปพ่อต้นบุญก็เป็นคนจ่ายเอง <laughs> แล้วโอ้ก็ออกมาพอต้นบุญออกมาเพราะวุ่นวาย เอ่อไม่งั้นนะโอ้เจอโอ้คงหยิบออกไปแล้วโอ้ไม่เห็นโอ้ไม่เห็นว่าเขาหยิบมาด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่งั้นก็จะเอาไว้ไปเป็นไปเมืองไทยเป็นของฝากเป็นของฝัน แจกเป็นของฝันอะไรก็สักอย่างไม่แน่นะเพราะโอส่งของไปให้น้องที่เมืองไทยอยู่บ่อยๆ อาจจะส่งไปอะไรเงี้ย <sighs> แล้วก็เอามาไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็โยนใส่ตะกร้าใส่รถเข็นมาพ่อเป็นคนไปจ่ายตังค์ผมไม่เห็นสิ่งที่โอจะไปตามหาคือโอไปเจอโอไปตามหานี้ โอเห็นน่ะเขารีวิวเขารีวิว รีวิว รีวิว รีวิวใน YouTube นี่แหละโอเจอเพื่อนๆใน YouTube เขาโอเห็นเขาใช้อะนะโอก็เลยอยากได้มากมันเป็นเหมือนแบบทัตทูอะแบบมันเป็นเจลอะเจลแบบนี่โอต้องใช้เขียนนะใช้ดินสอเขียนเขาบอกว่ามันจะอยู่ถึง อยู่ได้ถึงสามวันเลยนะเนี่ยเห็นไหม อยู่ได้ถึงสามวันเลยแต่โอก็ไม่รู้มันจะอยู่ได้ถึงสามวันขนาดไหนอะนะ เนี่ยนะมันจะติดถึงสามวันหรือยังไงโอก็ไม่รู้นะ แล้วได้มาเป็นสี มีเดียมเบลาเบลา <laughs> มันจะเอาเป็น blau เป็นสีฟ้านะไม่ใช่นะ blau คือสีน้ำตาลนะ เออได้เป็น medium brown สีฟ้าสีน้ำตาลมาน้ำตาลอ่อนเนาะน้ำตาลอ่อนมันมีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่น้ำตาลเข้มเขาก็เลยเอาอันนี้มาอันนี้นะคะสีนี้เดี๋ยวจะมารีวิวว่าใช้มันใช้ดียังไงไม่ดียังไงนะแต่มันแพงมากเลยโอไม่ อมอม ตอนที่โอหยิบมาโอไม่ได้ดูหรอกว่ามันราคาเท่าไหร่เพราะต้นทุนวุ่นวายโอแค่ไปตามหาแล้วโอเจอโอก็เลยไปเอามานะโอเจอแล้วก็แบบว่าหุยเจอแล้วก็หยิบมาเลยไม่ได้ดูว่าราคาเท่าไหร่ บิลบิลตัวนี้ไม่ได้เก็บไว้ด้วย พ่อทุนบุญเอาของไปทิ้งไปแล้วแหละแต่โอดูบิลนะตอนที่พ่อทุนบุญให้โอมาตอนที่โออยู่บนรถอะนะ มันนั่นนะตั้งสิบยูโร สิบยูโรเก้าสิบห้าเซนต์สิบยูโรเก้าสิบห้าเซนต์ตีเข้าไปสิบเอ็ดยูโรนะ สิบเอ็ดคูณสามสิบหกเท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ดคูณสามสิบหก สามร้อย สามร้อยหกสิบกว่าบาทป่ะ นะโอ้ย แพงอ่ะ สามร้อยหกสิบเลยเหรอ สามร้อยหกสิบป่ะมันใช่ไหมอ่ะถ้าถ้าตี คูณง่ายๆก็คูณไม่ได้เอา เนี่ยโอคิดว่านะประมาณสามร้อยกว่าบาทอ่ะมันแพงเนาะมันแพงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ดีขนาดไหนไม่รู้มันดีมากน้อยขนาดไหนเพราะโอก็แบบเออก็ไม่อยากเขียนคิ้วนะไม่อยากเขียนบ่อยๆก็ เวลาไปทำงานก็แต่มันต้องใช้เวลานะ จนต้องรอจนกว่ามันแห้งว่าดูนะทีนี้ก็ตัวหนังสืออ่านยากยาก เขียนมาแค่เนี้ยนิดนิดอ่านยากมากเลยแต่เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีมั้งนะก็เขียนไว้อะนะเขียนไว้จนรอจนมันแห้งอะแห้งแล้วก็ลอกออกเขามีขั้นตอนบอกให้แบบเนี้ย นะโอก็เออก็เลยลองเอามา ถ้าดีก็ใช้ดีก็ถูกใจก็เดี๋ยวไปเอาอีกแต่ถ้าใช้ไม่ดีเราก็ครั้งเดียวเหมือนกัน <laughs> เพราะก็มีดินสอเขียนคิ้วจากที่ทำงานว่าจากร้านน่ะนะจากที่ร้านทำผมที่เราทำนั่นแหละมันจะได้แจกมาเอาก็เลย ใช้อยู่แต่อันเนี้ยมันโอใช้อยู่จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วมีอีกอันหนึ่ง ที่ร้านให้มานะเป็นสีดำแต่สีดำอะโอก็มาเขียนโครงเอาแล้วโอก็ใช้สีน้ำตาลไล่ ส่วนมากนะ แต่ก็พอสีน้ำตาลมันใกล้จะหมดแล้วก็ใช้สีดำเขียนโครงแล้วก็ใช้สีน้ำตาลไล่ให้มันดูเป็นเข้มๆหน่อยเพราะว่าถ้ามันเป็นสีดำเลยเกินไปอ่ะผมโอย้อมตอนนี้เป็นผมสีน้ำตาลใช่ไหม แล้วพอถ้ามันเป็นสี สีดำมันดูแปลกๆอะคิ้วสีดำแล้วผมสีน้ำตาลก็ดูแปลกๆแต่ก็ใช้แบบว่าทุกทีก็ทาอยู่ประมาณสีน้ำตาลแต่น้ำตาลอ่อนๆมันไม่ได้น้ำตาลแก่อะไรอะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวใช้ดีไงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะ แล้วของฝันพ่อก็ต้นบุญอะ พ่อต้นบุญก็ไม่ได้อันนี้มา เอาอีกแล้ว <laughs> นี่ ดูดิพ่อพ่อเขาพ่อมันมีเยอะมากเลยนะรู้ไหมโอ้ยังไม่โอ้อยากจะออกมารีวิวให้ดูจริงๆเพราะมันมีเยอะมากๆเพราะว่าพ่อต้องบุญอะทุกทุกทีตอนที่ไม่มีโควิดอะ พ่อจะพา เอ่อหลานๆคือหลานชายคนกลางอะเขาชอบเขาไปชอบเล่นแบบเนี้ยนะคนโตเขาก็ไม่ไปแล้วเขาสิบหกแล้วไงแต่คนเล็กมันก็ยังเด็กเกินไปมันเพิ่งแปดเก้าขวบเอง คนคนคนกลางก็สิบสองสิบสามแล้วอะมันก็ชอบมากเลยมันชอบมันชอบเล่นชอบไปกันนะมัน ไป เออแล้วพ่อทุกมึงก็จะไปรับเอ่อหลานหลานโอด้วยนะคือแบบ ลูกลูกลูกของลูกสาวอาโออะก็อยู่หมู่ถัดไปเนี่ยก็จะไปรับแล้วก็ไปด้วยกันเขาจะไปเดือนหนึ่งก็จะมีไปเล่นเป็นไปเล่นเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ยเขาจะมีเป็นกลุ่มของเขาไปเล่นแบบปืนแบบเนี้ยมันเป็นปืนในบ้านเราก็ปืนอารมณ์มันเนาะถ้าเด็กๆก็คงจะรู้จักกัน เขาก็จะไปเล่นกันมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นโรงยิมเป็นสนามใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปเล่นกันอะไรเงี้ย เขาก็ไปรับหลานโอด้วยเนาะลูกของพี่สาวก็คือลูกของลูกของอาโอลูกของลูกอาโออีกทีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะนะก็รับก็ไปด้วยไปด้วยกัน ก็ไปเล่นกันอะไรเงี้ย ค่ะก็เนี่ยของที่โอได้มาวันนี้เพราะว่าต้นบุญวุ่นวายก็เลยได้มาแค่นี้ จริงๆโอก็อยากจะเข้าไปไปดูผักหรือดูผลไม้อะไรสักนิดหน่อยเอามา มา กินตอนเย็นอะไรเงี้ย ไม่ได้อะไรมาเลย ต้นบุญวุ่นวายมาก ก็พอเข้าไปที่ร้านเอ่อ รถมันพอได้ของที่ต้องการแล้วโอก็ออกมาเลยได้ได้อันเนี้ยโอก็ออกมาเลยบอกโอไม่เอาแล้ววุ่นวายมากต้นบุญ วิ่งทั่วร้านเลยเหมือนแบบมันไม่ได้ค่อยได้ออกไปบ่อยๆเพราะมันเป็นโควิดใช่ไหมเขาก็จะไม่ค่อย อยากให้เด็กไปไปเข้าไปในร้านอะไรเงี้ย แบบสนุกมากเลยบันเทิงมากวิ่งทั่วร้านเลยกับรถเข็น โอ้โหก็เลยแบบอ่ะ เอาได้ของที่ต้องการแล้วก็เลยออกจริงๆว่าจะไปดูอะไรมั่งของใช้ นิดๆหน่อยๆผ้านมมั่งผ้าอนามัยก็ไม่ได้อะไรเลย ยาสระผมยาสระผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรมาเลย ก็ได้มาแค่นี้เดียวแล้วก็ ออกมาเลยเดี๋ยววันหลังค่อยไปคนเดียวให้คุณบุญอยู่กับย่าและอยู่กับพ่อ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ